มีคนไข้สอบถามเข้ามานะคะว่าเวลาที่เราอ้าปากค่ะ รู้สึกว่าขมับดูปูด แต่เวลาที่เราไม่ได้แสดงสีหน้านะคะ ก็จะกลับมาเป็นปกติจะแก้ไขอย่างไร เวลาที่เราอ้าปากหรือเราบดเคี้ยวอาหารนะคะ เราจะใช้กล้ามเนื้ออยู่สองมัดด้วยกันค่ะ นั่นคือกล้ามเนื้อมัดแรกนะคะ เรียกว่า temporalis ค่ะ ซึ่งเป็น part ของขมับนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นรูปใบพัดนะคะ กล้ามเนื้อมัดที่สองนะคะคือ masseter หรือว่ากล้ามเนื้อกรามที่ใช้ในการบดเคี้ยวอาหารค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราอ้าปากพูดหรือว่าบางจังหวะที่เราเคี้ยวอาหารเนี่ยจะมี part ของขมับที่มีการปูดขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นอาการปกตินะคะ ซึ่งในกรณีของคนไข้ท่านนี้นะคะหมอเกสทายว่าอาจจะเคยผ่านการฉีดฟิลเลอร์ขมับมาหรือเปล่าและสงสัยว่าเอ๊ะมันคือฟิลเลอร์หรือไม่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะเวลาที่เราฉีดขมับ เราจะฉีดไปยังชั้นเยื่อหุ้มกระดูกชั้นลึก ซึ่งชิดกระดูกเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อก็จะอยู่บนต่อฟิลเลอร์อีกทีนึง ดังนั้นเนี่ยปริมาตรที่เราวางฟิลเลอร์ตรงตำแหน่งขมับเนี่ยก็ต้องให้พอดิบพอดีด้วยค่ะ ซึ่งเราต้องคำนึงด้วยนะคะว่าเวลาที่เราบดเคี้ยวอาหารค่ะกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะยิ่งเห็นชัดมากยิ่งขึ้นได้ ดังนั้นนะคะเวลาที่เราคุณหมอนะคะก็จะมีเป็นผู้ที่ประเมินค่ะ ปริมาตรที่เหมาะสมให้กับคนไข้ เวลาที่เราจะวางฟิลเลอร์หรือว่าตำแหน่งที่เราจะฉีดนะคะ เราจะต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ตอนที่คนไข้ไม่ได้แสดงสีหน้ารวมถึงเวลาที่แสดงสีหน้าด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องสวยทั้งสองมิติค่ะ